สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งรีวิวนะครับ วันนี้อาทิตย์นี้เราจะพามารีวิว อาร์ ยี่สิบหก นะครับ จริงๆผมเคยรีวิวไว้ในช่อง YouTube เมื่อประมาณสัก สาม เดือนที่แล้วนะครับ ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ แต่วันนี้เราจะทำรีวิวที่แตกต่างออกไปก็คือ วันนี้เรามีพระเอก Glock ยี่สิบหก ตัวจริงๆมานะฮะ พอดียืมพี่ชายมานะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ ยี่สิบหก Blank Gun นะครับ งานจากค่ายรีเทครับเพื่อนๆครับ เปิดกล่องมาจะเจอกับ จุกยิงพลุแสง ซึ่งอันนี้ ไม่ได้ใช้หรอกครับในเมืองไทยเนาะ แต่โรงงานเขาผลิตขายทั่วโลกนะฮะเขาก็แถมมาให้ในเมืองไทยด้วย แล้วก็ตัวปืนแล้วก็แมกกาซีนครับ สรุปก็คือจะได้หนึ่งปืนและสองแมกกาซีนนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ซื้อ Glock ยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นี่ครับ โมเดลปืน Glock ครับ Glock ก็คือ Glock ที่แบบไม่มีวันตายนะครับ ปืน Glock ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงนะครับ ปืนของเล่น ปืน บี บี กัน ปืน blank gun Glock ก็จะมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความสวยงามและความที่เขาเรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงสำหรับปืนทั้งปืนจริงและปืนของเล่นนะครับ โมเดลนี้ ก็เป็นรอบนี้จะเป็นเลเซอร์ร่องลึกเนาะใคร ที่ซื้อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยล็อตปีที่แล้วก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวใช่ไหมครับ สกรีนตรงที่สไลด์ แต่รอบนี้เนี่ย ทางผู้นำเข้าเขาก็ยิงเลเซอร์ร่องลึกให้นะ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ Glock ยี่สิบหก Gen สี่ Austria เก้าคูณสิบเก้า ตรงด้ามก็มีโลโก้ของ Glock ด้วยนะครับ จากโรงงานก็จะได้ หนึ่ง ปืนและ หนึ่ง แมกกาซีน ไอ้เจ้าตัวนี้เมื่อกี้พูดค้างไว้ก็คือจุกยิงพลุแสงหรือว่าตัว flare นะครับ ตัวนี้มันจะเอามาขันที่นี่ฮะปากลำกล้องแบบนี้ มีคุณลูกค้าที่ได้ไปถามว่าเฮ้ยพี่อันนี้ มันเอาไว้ยิงอะไรมันเป็นเก็บเสียงเลยไม่ใช่เก็บเสียงครับ มันเป็น อ่าเขาเรียกว่าจุกยิง flare นะครับ <coughs> ถ้าต่างประเทศเนี่ยมันจะมี flare ขายเอามาเสียบแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ยิงปุ้งขึ้นไปนะครับ มันก็จะขึ้นบนฟ้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือหรือพลุสีนั่นเองนะครับ ทีนี้บ้านเราเนี่ยทางกรมการปกครองไม่อนุญาตให้นำเข้า flare มาขายนะครับ อนุญาตให้นำเข้าเฉพาะตัวปืนในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ตัวปืน blank gun นำเข้ามาในจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยเป็นสิ่งเทียมอาวุธตามกฎหมายไทยนะครับ ส่วนลูกปืน blank gun นะครับลูกปืน blank gun ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สอง แบบนี้นะปลอกปลอกเงินกับปลอกทองนะครับ สองตัวนี้ก็จะถูกนำเข้าโดยใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธ ดอกไม้เพลิงขออภัยขออภัยอันนี้เป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้เพลิงนะครับ จะแยกกันนะครับ ตามกฎหมายเราจะแยกกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับ โอเคนะ วันนี้พระเอกอย่างที่บอกไว้ ผมยืมปืนนะครับของพี่ชายมานะครับ ก็ต้องขอขอขอบคุณพี่แม่นด้วยนะครับ เอ่ยเอ่ยนามชื่อได้นะเพราะเราค่อนข้างสนิทกันมากนะฮะแล้วก็ วันนี้ เลิกงามยามดีนึกได้ว่าพี่ชายผมท่านมี Glock ยี่สิบหก นะครับ ตัว Gen สี่ ของแต้ๆเลยนะครับ แต่ทางพี่ชายผมก็ใช้แม็กแบบนี้นะฮะตูดสั้นนะ เพราะมันเป็นปืนพกซ่อนนะครับ ปืนพกซ่อนปืนเขาเรียกว่าปืนขนาดเล็กนะครับ นะครับนี่ก็อันนี้ปืนจริงนะนี่ปืนจริงนะอ่า ส่วนตัวนี้ ของเราอ่าใส่แม็กก่อนของเราคือ blank gun นะครับ blank gun blank gun ก็จะมีเหล็ก ขวางอยู่ในลำกล้องนะครับ ทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่อาวุธปืนนะครับมันเป็นเพียงปืนยิงเสียงเปล่า ปืน blank gun จะมีเหล็กขวางในลำกล้องเป็นสัญลักษณ์ ที่บ่งบอกว่านี่คือปืน blank gun หรือปูปืนยิง flat blank ปืนยิงลูก blank นะครับสำหรับปืนจริงก็จะนี่ฮะ ดูนะคนละรูเลยนะคนละแบบกันเลยนะครับอ่ะตัวนี้ปืนจริงต้องบอกก่อนว่า ทาง พี่ชายผมมีการเปลี่ยนศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับเปลี่ยนศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบเส้นเล็ง fiber optic นะครับก็จะลักษณะแบบนี้นี่คือมีการเปลี่ยนมานะปกติแล้วก็จะเป็นศูนย์ night sight นะครับ หน้าตาศูนย์ night sight ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้แหละเนี่ยแต่สำหรับปืน blank gun ของเรา ก็ยังเป็นยังคงเป็นความเขาเรียกว่าศูนย์เดิมนะฮะศูนย์เดิม นี่นะครับ อ่ะดูด้านบนดูด้านบนนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าแทบไม่มีความต่างอ่ะดูด้านหลัง นะด้านหลัง ทำเส้นเนียนเลยนะคล้ายๆนะครับ แต่ด้านหลังของปืนจริงเนาะเขาก็จะเว้นพวกขอล้างปลอกเว้นพวก ชุด reset ของปืนไว้นะฮะแต่สำหรับปืน blank gun จะให้เห็นอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตขึ้นลำก่อน จริงๆเขาจะต้องเอาไฟส่องนะมันถึงจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของนกง้างอยู่นะครับ ถ้ามองในกล้องนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอ่ะ ขออนุญาตเคลียร์ไกลก่อน reset อ่ะมาดูด้านข้างนะครับ มาดูด้านข้างขออนุญาตเคลียร์ไกลเหมือนกัน มาดูด้านข้างนะครับนี่นะฮะปืนปลอดภัยนะ หน้าไกทำเหมือนไหมหน้าไกก็ทำเหมือนนะ เนี่ยอันนี้ปืนจริงนะหน้าไกมีลิ้นนะมีลิ้น safety ด้วยนะตัวนี้ก็มีเหมือนกัน นะสำหรับปืน blank gun ก็มีเหมือนกันความหมายที่ผมกำลังจะบอกคือเราถ้าเราเหนี่ยวเหนี่ยวแบบไม่เต็มไกอ่ะ มันจะยิงไม่ได้นะครับมันจะติดติดลิ้นตัวนี้ลิ้นก็คืออยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆพอมองเห็นลิ้นไหมนี่นี่นี่ นี่นะครับ ก็ต้องเหนี่ยวให้เต็ม อ่าถึงจะยิงได้เหมือนกันครับปืนจริงก็เหมือนกันมีระบบเดียวกันเลย แต่แต่ปืนจริงลิ้นอาจจะดูเขาเรียกว่าออกเด้งออกมาเยอะกว่าเนาะ <coughs> นี่นะครับอ่านะครับ ก็ มิติของ ไกเหมือนกันนะคล้ายๆนะครับแล้วก็ตัวปุ่ม เนี่ยครับปุ่ม checker นะปุ่ม checker ก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะ เป็นเม็ดสี่เหลี่ยมแบบเดียวกัน นะครับ ก็เอาง่ายๆว่าใกล้เคียงนะครับหน้าไกทรงอ่าคันค้างสไลด์ก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆบางจุดก็อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะแต่เขาพยายามทำเลียนแบบมาให้คล้ายที่สุดนะฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้ก็มี serial number ปืน <coughs> อยู่บนล่างนะ blank gun ก็มีเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกัน แล้วมี serial number ปืนติดข้างสไลด์ด้วยกับตรงช่องคัดปลอกนะครับเขาก็พยายามเก็บรายละเอียดมาคล้ายๆกันนะครับ อ่าแต่ตรงปืน blank gun ฝั่งนี้ จะมีโหมดที่เขาเรียกว่าปรับยิง full auto นะครับดันขึ้นมาแบบนี้คันโยกนะปรับคันโยกขึ้นมาเหนี่ยวไกก็จะกลายเป็นยิง full auto สำหรับปืน จริงไม่มีนะครับ <coughs> ก๊อกยี่สิบหกไม่มีเนาะ ก็คือเป็นยิง semi อย่างเดียวนะซิงเกิลตึ้ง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 เดียวแต่ blank gun มีโหมด full auto นะครับ อ่าตัวนี้ยิง full auto ได้นะครับ ดูด้านหน้าตรงนี้ผมผมผมให้ดูไฮไลท์ตรงนี้นะ ตรงมุมด้านหน้านี้ฮะ เก็บมาเหมือนกันเลย เก็บมุมมาเหมือนกันนะครับ เก็บมุม slope ตรงนี้มาเหมือนกันนะคล้ายๆนะครับ ก็ถ้าถ้าดูโดยผิวเผินแล้วแทบจะ พูดได้เลยว่ามันเท่ากันนะ แต่ <coughs> ถ้ามองดีๆ เราจะเห็นว่านะครับ ถ้ามองดูด้านบนนะ เราจะเห็นว่าตัว นี่ฮะ สันของ blank gun เนี่ย มันจะหนาและใหญ่กว่านะครับ ปืนจริงเนี่ยเป็นเป็นเหล็กเนาะ slide frame บนเนี่ยครับ ปืนจริง slide frame บนลำกล้องชุดยิงจะเป็นเหล็กหมดนะครับ แต่จะมีด้าม ด้ามนะ ด้ามปืนที่เป็นโพลิเมอร์หรือว่าเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ blank gun ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ด้านบนจะทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะ <coughs> เขาจะไม่เอาเหล็กมาทำปืน blank gun นะครับ เพราะมันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเลย แล้วก็เหล็กจะอยู่ในลำกล้องครับ อยู่ในลำกล้องปืนเท่านั้นนะเพื่อ เป็นชุดป้องกันแรงดันนะครับ เอาง่ายๆว่ามิติเหมือนเลย ถ้าถ้ามองถ้าเพื่อนๆมองแบบประมาณเนี้ยเผินๆแล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะ อ่าน่าจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันแทบไม่ต่างนะ เอาง่ายๆว่าทำมาสักคล้ายเลยแต่แม็กอ่า magazine ปืนจริงนะ เสียบปืน blank gun ไม่ได้นะจ๊ะนะครับ แล้ว magazine ปืน blank gun เสียบปืนจริงหลวมนะครับ ใส่ไม่ได้เลยหลวมเลยนะฮะเพราะว่ามันคนละไซส์กันนะครับ คนละไซส์กัน นะ เนี่ยใส่กันไม่ได้นะ ต้องเป็นของคู่กันเท่านั้น <coughs> ประมาณนี้ เห็นไหม อ่าแต่ checker ด้านหลังนะมีเหมือนกันหมดนะขีดตรงนี้นะ ก็เขาพยายามเก็บ นี่ checker ด้านหลังกันลื่นเขาพยายามเก็บมาหมด นะครับ เอาง่ายๆว่าวาง วางด้วยกันอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ มิติเท่าเลย มิติเท่าเลย นะครับ น้ำหนักปืนจริงอ่ะเดี๋ยวมีคนถามอีกน้ำหนักปืนจริงเท่าไหร่น้องนัท น้ำหนักปืนจริงแบบปืนเปล่าๆไม่ใส่ลูกนะอ่านี่ต้องขอบคุณพี่แม่นด้วยนะครับที่
หกร้อยยี่สิบสี่
หกร้อยยี่สิบสี่กรัม ถ้าใส่ลูกเข้าไปอีกก็น่าจะน่าจะมีประมาณแปดร้อยนะครับ ยี่ใกล้เคียงนะ หกร้อยยี่สิบสี่นี่หกร้อยเก้าสิบครับเพื่อนๆครับอย่างที่บอก frame ของสไลด์ของปืน blank gun มันหนากว่า นะครับสไลด์ของปืน blank gun มันหนากว่าอ่านี่ ถ้ามองอย่างนี้แทบไม่ต่างใช่ไหมเอาวางวางวางด้วยกันที่แทบไม่รู้เลยฮะ แต่มันคือปืน blank อ่ะ <coughs> ทีนี้ อยากดู diameter ของสไลด์นะครับ เอาเอาสไลด์นะ ประมาณ สิบหกเซนติเมตรนะครับ เท่ากันเลย frame ล่าง frame ล่าง frame ล่างถึงตรงนี้นะเออ สิบหกเซนติเมตรกว่าๆเท่ากันเลยนะครับใกล้ๆเลยสิบเจ็ดประมาณนี้ ห่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับถือว่า เอาใกล้เคียงอันนี้ ประมาณสิบเซนนะครับ อันนี้มันจะมีแม็กเสริมเนาะ ก็อยู่ประมาณสิบเอ็ดเซนต่างกันประมาณหนึ่งเซนนะครับ แต่โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วน่าจะเหมือนกันนะครับอ่ะ คลิปนี้ ปืน blank gun ตั้งแต่รีวิวมาลืมบอกราคาเลย ปืนจริง ปืนจริงก็ ถ้าก๊อกยี่หกตอนนี้ผมว่ามีแสนกว่านะสำหรับปืนหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าปืนสวัสดิการผมไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะครับต้องขออภัยอ่ะ เรามาดูที่ปืน blank gun <coughs> นะครับ ปืน blank gun จะ มี เขาเรียกว่า ลำกล้องติดกับเฟรมล่างนะครับ เวลาเวลาถอดก็จับซ้ายและขวาตรงนี้นะครับ มีสลักซ้ายและขวากดลง โชเดะนะครับ คลิปนี้คือคลิปวิจัยนะฮะวิจัย Glock ยี่สิบหกอ่ะดึงสไลด์ถอยหลังแล้วยกขึ้นครับ นี่นะครับ นี่คือปืน blank gun อันนี้ปืนใหม่แกะจากกล่องนะ สิ่งที่เราเจอนะครับ ทุกกระบอกเราจะเจอว่าในลำกล้องอาจจะดูเหมือนมีสนิมนะครับ แต่ก็ใช้น้ำมันอัดฉีดยิงเดี๋ยวก็หายนะครับ นี่เป็นเป็นเกือบทุกกระบอกเลยสีประมาณนี้นะ สีสนิมนี้นะ เพราะข้างในลำกล้องเนี่ย ตรง chamber ตรงคอตรงนี้หรือตรงท่อตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเขาเรียกว่าท่อเหล็ก แต่ว่ามันมันมีเหล็กขวางอยู่ข้างในนะครับ อาจจะทำให้ดูเกิดสนิมแต่จริงๆตัวท่อมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ท่ออลูมิเนียมแต่เหล็กมันจะขวางอยู่ข้างใน ไอ้สนิมที่เราเห็นข้างในเนี่ยอาจจะเป็น <coughs> สนิมจากแกนเหล็กที่เขาถักไว้นะ โรงงานคือแบบ อารมณ์คือผลิตเสร็จปุ๊บยิง test ปุ๊บแล้วก็แพ็คลงเลยแม่งไม่ฉีดน้ำมันให้เลยอ่ะต้องมาให้คนขายอย่างพวกผม <laughs> ไม่ทันแนนให้คุณลูกค้านะครับ อันนี้คือข้างในปืน blank gun ลักษณะแบบนี้นะลำกล้องติดกับเฟรมล่างนะครับ ติดกับเฟรมล่างนี่ ตัวสไลด์อย่างหนานะครับ มาดูปืนจริง ขอยืมหน่อยนะฮะพี่เมนขออนุญาตนะ <laughs> ไหนๆก็ยืมละเขาบอกว่า เออแกะดึงถอยหลังนิดนึงนะครับ มันต้องประมาณนี้ท่านี้นะดึงถอยหลังนิดนึงแล้วก็เหนี่ยวไกอ่ามันจะหลุดออกอย่างนี้นะครับกล็อก นี่เห็นไหมต่างไหม ปืนจริงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะขอเตะปอกชุดลั่นไกชุดไกอ่าชุด นก reset มันนะครับ แล้วก็ ตัวสปริง recoil คือปืนจริงอะถ้าเกิดใครเล่นปืนจริงอยู่ก็จะรู้ว่าเนี่ย มันไม่เหมือนกัน นี่นะเนี่ยมันจะถอดมาเป็นชิ้นอย่างนี้ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับสำหรับปืน Glock นะ อ่าเบื้องต้น Glock สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบหกอะไรแบบจะถอดประมาณนี้สามสิบสี่ปืนจริงนะ แต่ปืน blank gun จะเป็นลักษณะแบบนี้ แค่นี้ก็ไม่เหมือนแล้วนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะภายในนี้บอกเลยว่าคนละอย่างกันเลยนะ คนละเรื่องกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ ได้เห็นข้างในแล้วเนาะ <laughs> คือ คือเคยทำคลิปสามหกห้าแล้วบอกว่าพี่ข้างในมันประมาณไหน คือเราอยากให้เห็นเราไม่ได้มาชี้โพรงให้กระรอกให้ไปทำไม่ดีนะครับ คือเราอยากให้เห็นความแตกต่าง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องพูดได้เต็มปากเลยว่า ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ ต้องพูดได้เต็มปากเลยว่าปืน blank gun เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ทาง กรมการปกครองหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่อนุญาตให้นำเข้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องพูดตรงๆว่าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ไม่อนุญาตให้นำเข้าปืนแบงก์กันมาอีกแล้วนะครับ ที่ยังพอเห็นอยู่ในท้องตลาดและยังพอมีจำหน่ายกันอยู่ เป็นโควต้าเก่าตั้งแต่ปี หกห้าหกหก แล้วนะครับ ที่ ออก ออกโดยนายทะเบียนกรมการปกครองนะออกใบอนุญาตให้นำเข้าเมื่อสมัยเก่าละ แต่อันใหม่เนี่ยไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เซ็นเข้ามานะครับ ที่เห็นเห็นอยู่นี่คือโควต้าเก่าทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปอย่างที่ผมบอกก็คือหมดแล้วหมดเลย ไม่มีนำเข้าแล้ว แล้วใครที่อยากได้เป็นเจ้าของก็ สั่งเข้ามาได้ เพราะถ้าผมหมดชุดนี้แล้วก็คือหมดเลยผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับ Glock ยี่สิบหก Glock สิบเก้าก็เหลือไม่เยอะ Glock สิบหกก็เหลือเหลือแค่สองรุ่นนะ Glock สิบเก้าจะเหลือเป็นของคูเซ่นะครับ Glock ยี่สิบหกจะเหลือเป็นของรีเทแต่ถ้ามาถาม Glock สิบเก้ารีเทหรือถามตัวบาเลต้าเก้าสิบสองโบโบมินิไน ไม่เหลือแล้วนะครับ หลายๆรุ่นถ้าใครใครถามในแชทมาหรือใครติดตามเราอยู่นะติดตามเราอยู่เป็นประจำก็จะรู้ว่า คุณลูกค้าหาปืนที่อยากได้ณเวลานี้หาไม่มีอย่างเช่น Glock สิบเจ็ด จูมาเล็กอ่าอะไรอะ เอ็ม แอนด์ พี Smith and Wesson ลูกโม่ หลายๆตัวก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยผมพูดกับทุกคนอยู่ ทุกครั้งอยู่แล้วทุกคลิปอยู่แล้วว่าไม่มีนำเข้าอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็หลังจากนี้ไป ปืนแบงก์กันก็จะลดบทบาทลงและ หมดไปจากท้องตลาดหมดแล้วก็คือหมดเลย วันนี้ก็อยากมา ทำรีวิวเก็บไว้เนาะ ตัวปืนนะครับตัวปืนณวันนี้นะ หนึ่งกล่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเข้าสู่เรื่องของราคาเนาะ หนึ่งกล่องอะอย่างที่ผมเปิดกล่องมาเมื่อกี้นะอย่างนี้นะ หนึ่งปืนสองแมกกาซีนนะครับแล้วก็ เซตนี้นะ ที่เพื่อนๆจะได้นะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท แต่นี่ครับน้องนัทเราเตรียมกล่องไว้ให้คุณลูกค้าด้วย นะกล่องเป็นกล่องเคสของฮูลิแกนนะครับ มีหูหิ้วแบบนี้นะ ใส่ปืนจริงได้ทั้งสองกระบอกนะแล้วงานแบบงานอย่างดีกันน้ำตัวนี้มูลค่ากล่องเนี่ย ถ้าขายกันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปก็อยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาท เก้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วแต่นะครับยี่ห้อฮูลิแกนแต่ผม แถมให้กับปืนตัวนี้นะครับ ในเซตแบบนี้ นะครับในเซตแบบนี้ นี่เลยนะกล่องมีซีลกันน้ำนะครับนี่ซีลกันน้ำนะ คือเอาง่ายๆว่ากล่องอย่างดีขออนุญาตวางตรงนี้นะนี่นะครับ คืออย่างนี้เพื่อนๆซื้อมา ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทอ่ะขออนุญาตปรับราคาขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราเคยขายกันอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับหรือว่า เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย หรือ แปดพันเก้าร้อย ที่เราเคยขายกันอยู่ เราแถมกล่องนี้ให้เพื่อนๆด้วยในรอบนี้นะครับ นี่เลยแบบนี้ คุณก็จะได้ไปแบบนี้นะเซตนี้นะ หนึ่งปืนสองแม็กอย่างนี้นะครับ แล้วก็โปรก็ยังให้เหมือนเดิมก็คือให้ลูกสิบนัด จะเอาเป็นลูกปลอกเงินเออปลอกปลอกทองอ่ะปลอกทองหรือปลอกเงินก็ได้เลือกเอาเลือกเอาอย่างหนึ่งสมมติว่าเพื่อนๆเลือกลูกปลอกทอง เซตตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไปในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับชุดสุดท้ายต้องขออภัยนะราคานี้ชุดสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยเท่านั้นเพื่อนๆก็จะได้กล่องแบบนี้แล้วเราก็จะแพ็คส่งให้ให้ท่าน นะครับแพ็คส่งให้ท่านแบบนี้เลย แต่แต่แต่ ผู้ซื้อนะ ผู้ซื้อนะจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่สามารถจำหน่ายให้ได้นะครับ คือถ้าเด็กเด็กมาเนี่ยเราขายให้ไม่ได้จริงๆนะครับต้องอายุ ยี่สิบ ปีหรือผู้ใหญ่ที่บรรลุนิติภาวะแล้วเท่านั้นนะครับ วิธีการสั่งซื้อแสดงสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ เซ็นลงไปในสำเนาบัตรประชาชนว่าใช้ในการซื้อปืนแบล็งกันเท่านั้นถ่ายรูปมาให้เราหนึ่งรูปพร้อมกับถือบัตรประชาชนตัวจริง ยืนยันมาว่านี่คือบัตรของท่านจริงๆนะครับถือบัตรประชาชนมายืนยันว่านี่คือบัตรของท่านจริงๆนะฮะแล้วถ่ายรูปส่งมาในแชทครับทางร้านถึงจะมีการจำหน่ายให้ได้นะครับ โอเคขออนุญาตประกอบแบงก์กันกลับนะ วิธีการก็คือเนี่ย ใส่ตัว guide rod เข้ามาแบบนี้ นะ แล้วก็ สำคัญคือนกนกต้องต้องลงแบบนี้นะนกต้องง้างลงแบบนี้นะครับแล้ว ร้อยสไลด์เข้ามาแบบนี้ครับ นะฮะ แล้วดึงเข้ามา ถอยหลังให้สุดแล้วปล่อยลง ดึงมาให้สุดตอนยกออกก็ดึงมาจนสุดแล้วยกขึ้นแบบนี้ใช่ไหม นะแต่ถ้าเกิดใส่กลับก็ดึงมาข้างหลังมาให้สุดแล้วปล่อยกลับแล้วเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งครับสังเกตตัวนี้นะมันจะดีดขึ้นนะสังเกตตัวล็อกสไลด์นะมันจะดีดขึ้นแบบนี้นะครับนี่คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเสร็จพิธีแล้วนะเสร็จแล้วนะแค่นี้ อ่ะได้เห็นข้างในกันแล้วต้องขอขอบคุณ ปืนจริงขอบคุณพี่แม่นด้วยนะครับในคลิปนี้เลยนะที่ให้ยืมปืนมารีวิวนะครับ อ่ะผมนึกได้ว่าพี่ชายมีก็เลยยืมมาเพราะมีคนถามผมในคอมเมนต์แล้วก็ทักมาว่ามันขนาดมิติหน้าตาเหมือนกับปืนจริงไหมก็อย่างที่เห็นครับน้ำหนัก ใกล้เคียงกันนะครับ โปรอีกครั้งนะโปรโมชั่น เอาไป เก้าพันเก้าร้อย ชุดสุดท้ายนะครับหมดแล้วหมดเลยผมเหลือไม่ถึง พุ่งตรงไม่ถึงร้อยอ่ะนะครับไม่ถึงร้อยตัวละหมดแล้วก็คือหมดเลย หมดแล้วจริงๆแต่ต้องขออภัยนะฮะจากราคาที่เคยขาย เก้าพัน อุ๊ยมือไปกดโดนจากราคาที่เคยขาย เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย อ่า เก้าพัน แปดพันเก้าร้อย ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนาะในล็อตเก่านะล็อตเก่าที่เป็นตัวสีขาว แปดพันเก้าร้อย เก้าพันห้าร้อย ราคาปกติณปัจจุบันนี้ขออภัยนะ เก้าพันเก้าร้อย จบละราคาสุดท้ายไม่มีขึ้นมากกว่านี้แล้วก็หมดแล้วผมขอบอกเลยว่าหมดเลยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะณปัจจุบันนี้ที่มีของนะหนึ่งปืนสองแม็กแถมลูกสิบนัดลูกปืน หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคามันต่างกันนะ อ่า นี่นะครับ ห้าสิบนัด ห้าสิบ นัด อ่า ถ้าเป็นตัวนี้เพื่อนๆ เก้าพันเก้าร้อย ซื้อพร้อมปืน อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าใครชอบปลอกทอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เราคิดให้ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าซื้อกับปืนนะ แต่ถ้าเป็นตัวปลอกเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะ ห้าร้อยห้าสิบ บาร์ ลูกปลอกสีทองนะ แต่ตัวนี้จะมาใหม่คือตัว หกร้อย บาร์ที่ผมทำรีวิวไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะดูแล้วประกายไฟอาจจะดูเยอะกว่า ยิงแรงดันสูงกว่า ราคาจะต่างกันร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แพงกว่ากันร้อยหนึ่ง เพื่อนๆซื้อกล่องไหนก็ได้ ถ้าซื้อพร้อมปืนเรา ตัวนี้จะคิดให้ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้จะคิดให้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่ะ มา ไหนๆก็อันนี้ละ เรามายิงทดสอบกัน ในโหมดของ semi และ full auto นะครับ วิธีการเล่นก็อย่างละห้านัดพอเนาะ เพราะตอนนี้มันก็ เกรงใจข้างบ้าน <laughs> ค่ำละนะ เราต้องปิดร้านนะพี่เพื่อนครับ ช่วงนี้ อันนี้ต้องบอกนะ เป็นทุกกระบอกนะ เวลาใส่ลูกอะถ้าเป็นแม็กใหม่ มันจะแข็งนะครับ วิธีการก็จับกดลงไป เอามือข้างนี้ เอามือ เอาปืนนิ้วโป้งข้างซ้ายสมมุตินะ ผมผมแม่โป้งข้างซ้ายกดไว้นะ แล้วก็เอาจับแบบนี้จับจีบแบบนี้ข้างขวาแล้วกดลง กดข้างหน้านะครับ กดหน้าแล้วสไลด์เข้าแบบนี้ นะ ถ้าถามว่าอยากให้มันใส่ง่ายทำไงครับ ก็ใส่ ใส่ลูกพยายามยัดเต็มแม็กไว้นะ แล้วก็ใส่ค้างไว้สัก สักอาทิตย์หนึ่ง โหแข็งเหมือนกันนะ เหมือนที่ลูกค้าบอกจริงๆ สปริงน่าจะใหม่อ่ะ มันไปกดบนตู้มันไม่ถนัด อ่า นี่ กดอย่างนี้ถนัดกว่า อ่า นี่ครับ ห้านัดนะ อ่ะ มาดูปลอกทองบ้างนะครับ เดี๋ยวเรายิง กดอย่างนี้ อ่า นี่ สปริงแข็งทุกตัวนะครับ เพราะปืนใหม่ แต่ถ้าอยากให้มันน่วมให้มันอ่อนก็ใส่ลูกค้างไว้นะครับ ใส่ลูกค้างไว้เลย ใส่สิบนัดสิบห้านัด เออหนึ่งแมกกาซีนจะบรรจุอยู่ หนึ่งแมกกาซีนจะบรรจุอยู่ สิบสามถึงสิบสี่ นัดนะครับ ใส่แบบเต็มๆเลยนะ แต่ผมแนะนำใส่สัก สิบสอง สิบหรือ สิบสอง พอนะฮะ ยัดยาก <laughs> แต่เขาให้สองแม็กนะ โอเค ตัวปืนนะครับ เอาแบบ สดๆ ใหม่ๆ ซิงๆเลยนะ แล้วเราก็ไปยิงทดสอบกันครับ ถือว่าจบคลิปนะ คลิปนี้ได้เห็นแล้วนะว่าเอ่อ มันเหมือนกับปืนจริงมากน้อยแค่ไหน ขออนุญาตเดี๋ยวต้องใส่หูฟังให้กับตากล้องด้วยนะฮะ อ่า นี่นะครับ Glock ยี่สิบหก ของเราเป็นคลิปถ่ายรีวิวแบบเรียวๆนะฮะผมไม่ค่อยได้ตัดต่อนะ รู้สึกยังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ มาขออนุญาตปิด ห้องนะฮะ วันนี้น้องนัดมาถ่ายให้ เราขอยิงเป็นลูกปลอก ทองก่อนนะครับ ลูกที่คุ้นเคยปลอกทอง ทดสอบ ห้า นัดนะครับ เพื่อจะสังเกตเห็นประกายไฟออกทางลำกล้องแล้วก็ลูกกระสุนดีดออกทางช่องคัดปลอกนะครับ ระบบจะคล้ายๆกับปืนจริงนะ อันนี้ ขออนุญาต ดึงสไลด์แล้วปล่อยถอยหลัง อันนี้เป็นคันค้างสไลด์เนาะ อันนี้เป็นตัวฝั่งนี้จะเป็นตัวปรับโหมด อย่างเงี้ยถ้าเป็น ตรงๆแบบนี้นะ semi ทีละนัด แต่ถ้าเราคัดโยกคันโยกขึ้นแบบนี้จะเป็น full auto เหนี่ยวไกก็จะหมดแม็กนะครับ ยิง semi สองนัด แล้ว full auto หมดเลยนะ ทดสอบปืน blank gun Glock ยี่สิบหก Gen สี่ นะครับ แล้วก็โยกคันโยกขึ้น full auto นะครับ เดี๋ยวลองดูลูกปลอกเงิน กลับมาที่ semi สองนัด ดึงถอยหลังนะครับ ถ้ากดแล้วมันยากนะ ดึงถอยหลังทีนึงแล้วปล่อย อย่างนี้นะ โอเค โอ้โห ลูกไฟอย่างใหญ่ ปรับเป็น full auto ปืนดีจริงๆครับ แกะกล่องใหม่แล้วยังแบบเขาเรียกว่าเราแกะกล่องใหม่แล้วเราก็แบบเอามายิงเลยนะ แตกทุกนัด ระบบปกติ ตั้งแต่ขายมาไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับ พูดตรงๆว่าตั้งแต่ขายมาไม่เคยเจอปัญหาว่าปืนมีปัญหา ถ้าลูกค้าไม่ไปแกะเองนะครับ โอเค ขอบคุณทุกขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหาปืน blank gun ดีๆใช้สักใช้สักกระบอก เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ